พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรแห่งแรกของทวีปเอเชีย นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้น้ำแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลก จะตั้งอยู่ที่ไหน สวยงามอลังการเพียงใด ไปดูกันเลยครับ
ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟัง สาวอนขอความเมตตากรุณากดติดตามช่องของสาวอนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป และสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support อยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้น้ำแห่งแรกในประเทศไทยและแห่งแรกในทวีปเอเชียทุกคน ว้าวไทยแลนด์เนาะที่เพิ่นจะสร้างอยู่ในภูเก็ตประเทศไทยนั่นเอง โอ้โห ทุกคนจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดใดเนาะสาวอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันกับสาวอนเนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิป หรือว่าเจ้าของช่องมีสาระเนาะที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆเลยไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะสาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาวอนไปกันเลย Let's go.
พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรแห่งแรกของทวีปเอเชีย นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้น้ำแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลก จะตั้งอยู่ที่ไหน สวยงามอลังการเพียงใด ไปดูกันเลยครับ
มีสาระ
จังหวัดภูเก็ต มีโครงการที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรแห่งแรกในทวีปเอเชีย
โอ้ ว้าว
เพื่อฟื้นฟูปะการังที่เกาะราชา
โอ้ทุกคน
จังหวัดภูเก็ต
โอ้โห
นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้น้ำแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลก
สุดยอด
พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทร แหล่งท่องเที่ยวใต้ท้องทะเลแห่งใหม่ ที่เป็นแห่งเดียวในโลกที่นำเอาเรื่องราวของวรรณคดี รามายณะ หรือรามเกียรติ์ ได้ถูกถ่ายทอดออกมาให้เป็นประติมากรรม และสร้างให้เป็นบ้านของปะการังเทียม
ว้าว
สร้างโดยใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของเอส
โห
ซี จี ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เพื่อฟื้นฟูปะการัง และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ สร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อม โดยได้คำนึงถึงระบบนิเวศ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดำน้ำชมความสวยงามของปะการัง และสัตว์น้ำใต้ท้องทะเล บนพื้นที่หนึ่งไร่ของบริเวณอ่าวสยาม เกาะราชา จังหวัดภูเก็ต โดยได้รับความกรุณาจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้ใช้พื้นที่และดำเนินการได้ครับ
โห
สำหรับงานชิ้นเอกหนุมานนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณของกลุ่มโรตารี่ภาค สามหกศูนย์ศูนย์ ประเทศเกาหลีใต้ ร่วมกันกับโรตารี่เหมืองแร่ภูเก็ต และโรตารี่สากลภาค สามสามสามศูนย์ ได้ร่วมกับกรมทรัพยากรชายฝั่งและทะเล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สานพลังกับจังหวัดภูเก็ตและอีกหลายภาคส่วน รวมทั้งบริษัท เอส ซี จี ได้ร่วมกันประเดิมประติมากรรมชิ้นเอกคือหนุมาน ซึ่งถือเป็นงานชิ้นแรกในประวัติศาสตร์ที่จะเริ่มกำเนิดรายา ภูเก็ต Underwater Art Museum
โอ้
เมืองพิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรที่จะมีองค์ประกอบชิ้นประติมากรรมศิลปะในตอน ตีเมืองลงกา โดยมีผลงานชิ้นใหญ่กว่า ห้า ชิ้นผลงาน และผลงานชิ้นประกอบกว่า สิบ ชิ้นผลงาน
โห
เช่น เมืองอโยธยา เมืองลงกา พระราม ทศกัณฐ์ หนุมาน และมัจฉานุเป็นต้น โดยประติมากรรมหนุมานจะเริ่มนำลงพื้นที่ได้ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะใช้เวลาในการรังสรรค์ผลงานทั้งหมดจนเสร็จสมบูรณ์ภายในสองถึงสี่
โอ้
ปี
ว้าว
พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรมีคณะที่ปรึกษาโครงการโดยเฉพาะคณะทำงานศิลปะร่วมสมัยของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ ที่จะรังสรรค์งานศิลป์ใต้ท้องสมุทรบริเวณเกาะราชาจังหวัดภูเก็ต Underwater Art Museum สำหรับรายละเอียดทางสมาคมศิลป์และภาคีเครือข่ายจะร่วมแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งและจะเรียนเชิญอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ คณะที่ปรึกษา ผู้ให้การสนับสนุนและประชาชนมาร่วมกันแถลงข่าวอีกครั้ง โดยในห้วง สองถึงสี่ ปีจะเริ่มทยอยผลิตชิ้นงานเพิ่มเติมจนเสร็จสิ้น และจะเป็น ซีมาร์ค และแลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวใต้ท้องทะเลแห่งใหม่ของโลก
โอ้
ซึ่งจะสร้างเศรษฐกิจมูลค่าเพิ่มอย่างมหาศาล และยั่งยืนให้แก่จังหวัดภูเก็ต
โอ้โหนี่แหละเนาะว้าวไทยแลนด์ทุกคนสุดยอด
และประเทศไทยต่อไปครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะกลายเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล
โอ้
และเป็นบ้านของปะการังเทียมที่ช่วยเพาะพันธุ์ตัวอ่อนปะการัง
ว้าว
ช่วยลดผลกระทบจากการท่องเที่ยวดำน้ำ และเปิดโอกาสให้แนวปะการังธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเอง
โอ้โห
พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำจากทั่วโลก
อืม
พร้อมทั้งขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืนของจังหวัดภูเก็ตครับ
สุดยอดทุกคน
ประมาณกลางปีนี้ พิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้สมุทรจะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง และอดใจรออีกประมาณ สี่ ปีจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ รอให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวชมครับ
โอ้ สาวอนก็อยากไปเที่ยวเด้เนาะทุกคน รออีก สี่ ปีทางหน้าทุกคนเนาะ ว้าว Thailand โอ้โห ทุกคน ว้าว Thailand ทุกคน อีก สี่ ปีข้างหน้าทุกคน เราก็จะได้เห็นพิพิธภัณฑ์ศิลป์ใต้น้ำของเมืองไทย ที่เป็นที่แรกของเมืองไทย แล้วก็เป็นที่แรกของทวีปเอเชียเลยทุกคน แล้วก็เป็นแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลก โอ้โห นี่คือเพิ่นกำลังจะสร้างอยู่ในเมืองไทย อยู่ที่ภูเก็ตทุกคน ว้าว Thailand หวังว่าสาวอนก็จะได้ไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ อยากจะไปเห็นว่าจะเป็นอะไร จะอลังการขนาดใด นี่แหละเนาะเมืองไทยแบบเพิ่นเฮ็ดแบบเพื่อแบบการท่องเที่ยวอีหลีเลยทุกคน สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนาะทุกคน ที่อยากจะมาเห็น อยากมาสัมผัส โอ้โห หนึ่งในนั้นสาวอนก็อยากไปเห็นอยากไปสัมผัสคือกัน นี่แหละเนาะเมืองไทย โอ้โห สุดยอดอีหลี Amazing Thailand เนาะ ว้าว Thailand เนาะทุกคน อ่ะ เนาะทุกคน มาฮอดนี้เนาะสาวอนก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนเนาะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาวอนได้เด้อ สำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะ อยาก support สาวอน อยากให้กำลังใจสาวอน ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เนาะ ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆนี้แน่เด้อ สาววอน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย